สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม
ขอนำเสนอเรื่องเห็นพุทธเห็นธรรม ในพุทธสถานตอนต่อไปนะคะ เราก็มาถึงตอนที่ว่า พญาวัสวัตตีมาร ได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์อีกแล้ว คราวนี้ก็หาโอกาสอีกแล้วค่ะ ที่จะไปกราบทูลให้สู่ปรินิพพานอีกนะคะ ซึ่งครั้งนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสตอบไปว่า ดูก่อนมารผู้ใจบาป ท่านอย่าได้ทุกข์โทมนัสไปเลย อีกไม่ช้าแล้ว ตถาคตก็จักปรินิพพาน นับแต่นี้ล่วงไปอีกสามเดือนเท่านั้น ตถาคตก็จักปรินิพพาน โอ้พญามารได้ฟังพระพุทธดำรัสเช่นนั้นก็มีความโสมนัสยินดี แล้วก็ปิ้งหายไปจากที่นั่นเลยนะคะ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระสติสัมปชัญญะมั่นคง ได้ทรงกำหนดปรงพระชนมายุสังขารในวันมาฆปูรมี ณที่ปาวาลเจดีย์นั้นว่า นับแต่นี้ไปอีกสามเดือน เราตถาคตจักดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อพระบรมศาสดาทรงกำหนดปลงพระชนมายุสังขารดังนั้น ก็บังเกิดเหตุมหัศจรรย์บันดาลให้แผ่นดินหวั่นไหว พระอานนท์เกิดความสงสัยจึงเข้าไปกราบทูลถามเหตุแห่งแผ่นดินไหวนั้น พระพุทธองค์ตรัสแจ้งให้ทราบว่า เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีแปดประการคือ หนึ่ง ลมกำเริบ สอง ท่านผู้มีฤทธิ์บันดาล สาม พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระครรภ์ สี่ พระโพธิสัตว์ประสูติ ห้า พระตถาคตเจ้าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หก พระตถาคตทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เจ็ด พระตถาคตเจ้าปลงอายุสังขาร แล้วก็ข้อแปด พระตถาคตเจ้าปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ดูก่อนอานนท์ บัดนี้อาตถาคตรับนิมนต์พญาวัสวัตตีมารและปลงอายุสังขารแล้ว จากนี้ไปอีกสามเดือนก็จะปรินิพพาน ดังนั้นแผ่นดินจึงได้ไหว พระอานนท์ก็ได้กราบทูลวิงวอน ขอให้พระบรมศาสดาทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกัปหนึ่ง เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสห้าม แต่พระอานนท์ก็ยังกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้ง พระพุทธองค์จึงตรัสถามว่า ดูก่อนอานนท์ เธอเชื่อซึ่งปัญญาตรัสรู้ของตถาคตหรือไม่ พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าพระองค์เชื่อพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอเชื่อแล้ว เหตุไฉนจึงมาวิงวอนตถาคตถึงสามครั้งเล่า พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าได้ฟังพระองค์ตรัสว่า อิทธิบาทสี่ ผู้ใดเจริญจนชำนาญดีแล้ว ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดกัปหนึ่ง หรือมากกว่านั้นก็ย่อมกระทำได้ อิทธิบาทสี่นั้น พระองค์เจริญแคล่วคล่องชำนาญแล้ว พระองค์ก็สามารถจะดำรงพระชนมายุอยู่ตลอดกัปหนึ่ง หรือมากกว่าได้ ข้าพระองค์เห็นดังนี้จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้งพระเจ้าค่ะ
พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ตถาคตทำนิมิตโอภาสให้เธอดูอย่างชัดแจ้งถึงสามครั้ง เพื่อให้เธออาราธนาให้ตถาคตดำรงพระชนอยู่ แต่เธอก็ไม่รู้ในนิมิตนั้น และไม่ได้อาราธนาวิงวอนตถาคต ถ้าเธอทูลวิงวอนแล้ว ตถาคตก็จะห้ามเธอเพียงแค่สองครั้ง ในครั้งที่สาม ตถาคตก็จะรับอาราธนานั้น เพราะเธอไม่วิงวอนเสียแต่แรก จึงเป็นความบกพร่องของเธอเอง ต่อจากนั้นพระบรมศาสดาทรงตรัสเล่าเรื่องนิมิตโอภาสที่ทรงกระทำให้พระอานนท์ดูในที่ต่างๆตามลำดับโดยพิสดารดังนี้นะคะ ที่เมืองราชคฤห์สิบตำบลก็คือ หนึ่ง ที่ภูเขาคิชกูฏ สอง ที่โคตมนิโคต สาม ที่เหวสำหรับทิ้งโจร สี่ ที่ถ้ำสัตบัญคูหา ข้างภูเขาเวภารบรรพต ห้า ที่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิลิ หก ที่เงื้อมสัปปติโสนทิกา ที่สีตะวัน เจ็ด ที่ตโปทาราม แปด ที่ชีวกัมพวัน เก้า ที่มัทธกุฏฉิมิคทายวัน สิบ ที่เวรุวันวนาราม ที่เมืองเวสาลีหกตำบลก็คือ หนึ่ง ที่อุเทนเจดีย์ สอง ที่โคตมะเจดีย์ สาม ที่สัตตัมพเจดีย์ สี่ ที่พหุปุตตเจดีย์ ห้า ที่สารันทเจดีย์ หก ที่ปาวาลเจดีย์ ดูก่อนอานนท์ ในสถานที่สิบหกแห่งนี้ ถ้าเธอทูลขออาราธนาวิงวอนในที่ใดที่หนึ่ง ตถาคตก็จะพึงห้ามเพียงสองครั้ง ในครั้งที่สาม ตถาคตก็จะรับอาราธนา เหตุใด เธอจึงไม่วิงวอนในที่สิบหกแห่งนั้น ข้อนั้นเป็นความบกพร่องของเธอ และบัดนี้ ตถาคตก็รับนิมนต์พญามารปรงอายุสังขารแล้ว เธอก็ทราบดีอยู่แล้ว การที่จะให้ตถาคตกลับคำเสียใหม่ด้วยเหตุจะให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปนั้น ไม่สมควรอย่างยิ่ง ตถาคตควรที่จะปรินิพพานตามกำหนดเวลาอีกสามเดือนข้างหน้านั้น ดูก่อน อานนท์ บัดนี้วัยของตถาคตก้าวล่วงเข้าสู่วัยชราแล้ว ชีวิตของตถาคตคงเหลืออยู่น้อยนัก จากละสิ่งทั้งปวงเข้าสู่ปรินิพพาน ท่านทั้งหลายจงมีสติอย่าประมาท พยายามทำสิ่งอันเป็นที่พึ่งของตน คือรักษาซึ่งจตุปาริสุทธิศีล เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นอันดี ผู้ใดประพฤติในพระธรรมวินัย ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็จะละเสียซึ่งชาติสงสาร เข้าสู่ปรินิพพาน กระทำที่สุดแห่งวัฏทุกข์ให้แก่ตนได้ เมื่อตรัสแก่พระอานนท์เช่นนี้แล้ว รับสั่งให้ไปแจ้งข่าวแก่ภิกษุทั้งหลาย ให้เตรียมตัวเพื่อเดินทาง เมื่อพร้อมแล้วจึงเสด็จพุทธดำเนิน พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก ไปยังบ้านพันธุคาม บ้านหัตถิคาม บ้านอัมพคาม บ้านชัมพุคาม และเมืองโภคนครโดยลำดับ ได้ตรัสมหาประเทศสี่มีใจความว่า สิ่งใดเป็นธรรมเป็นวินัย สิ่งนั้นเป็นสัตตุศาสตร์ สิ่งใดไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย สิ่งนั้นไม่ใช่สัตตุศาสตร์ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จพุทธดำเนินไปยังเมืองปาวานคร ประทับพักผ่อนพระอิริยาบถ ประทานพระสัทธรรมโปรดชาวเมืองตามสมควร แก่พระอัธยาศัยแล้ว เสด็จไปยังอัมพวัน สวนมะม่วงของนายจุนทะ กัมมารบุตร ก็คือบุตรของนายช่างทอง นะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องต้นกำเนิดน้ำพระพุทธมนต์นะคะ ในสมัยหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดาทรงประทับอยู่ณเวฬุวันวิหาร มีภิกษุห้าร้อยรูป ผู้เป็นศิษย์ของพระปุณณมันตานีบุตรนะคะ ได้เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์ ทรงปฏิสันถานกับอาคันตุกะภิกษุ แล้วก็ทรงตรัสถามและยกย่องพระปุณณมันตานีบุตร ว่าเป็นผู้เลิศทางเป็นผู้เป็นพระธรรมกถึกนะคะ และในเวลานั้น เมืองเวสาลีก็ได้เกิดทุพภิกขภัย ฝนแล้ง ข้าวกล้าตายหมด และต่อมาคนยากจนนะคะ คนยากคนจนก็ตาย เมื่อมีคนตายมาก ก็นำศพไปทิ้งนอกพระนคร พวกอมนุษย์ก็ได้กลิ่นคนตายก็พากันเข้ามาสู่พระนคร ตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็ตายเพิ่มมากขึ้น เพราะความปฏิกูลนั้น อหิวาตกโรคก็เกิดแก่สัตว์ทั้งหลาย ชาวกรุงเวสาลีถูกภัยสามอย่างนะคะ ก็คือทุพภิกขภัย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับข้าวยากหมากแพงนะคะ แล้วก็อมนุษย์ภัยนะคะ ก็คือภัยจากพวกอมนุษย์ แล้วก็พยาธิภัย ก็คือภัยที่เกิดจากโรคระบาดนะคะ เมื่อเกิดเรื่องร้ายขึ้นในเมืองเวสาลียังไม่เคยปรากฏมาก่อนนะ ต่างก็พากันไปเฝ้าพระราชาแล้วก็กราบทูลว่า ขอเดชะเกิดภัยสามอย่างในพระนครนี้แล้วพระเจ้าค่ะ แต่ก่อนนี้นับได้เจ็ดชั่วราชสกุลไม่เคยเกิดภัยเช่นนี้เลย ถึงกระนั้นพระองค์ไม่ทรงตั้งอยู่ในธรรม บัดนี้ภัยนั้นจึงจะเกิดขึ้น พระราชาทรงประชุมเจ้าลิจฉวีซึ่งมีจำนวนถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด องค์นะคะ ในที่ว่าราชการก็ทรงตรัสว่า ท่านทั้งหลาย ขอได้โปรดพิจารณาทบทวนข้อที่เราไม่ตั้งอยู่ในธรรมเถิด เจ้าลิจฉวีเหล่านั้น พิจารณาทบทวนถึงประเพณีทุกอย่าง ก็ไม่ทรงเห็นข้อบกพร่องใดๆ แล้วก็ไม่เห็นโทษขององค์พระราชา จึงพากันคิดว่า เราจะระงับภัยนี้ไปได้อย่างไร ในที่ประชุมนั้น เจ้าลิจฉวีบางพวกอ้างถึงศาสดาทั้งหกว่า เมื่อศาสดาเหล่านั้นย่างเท้าลงเท่านั้นภัยก็จะระงับไป บางพวกก็ตรัสว่า ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติแล้วในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย ทรงมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ขอพระองค์ย่างพระบาทลงเท่านั้น ภัยทุกอย่างก็จะระงับไป ด้วยเหตุนั้นนะคะ เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นจึงพอพระทัยก็ตรัสว่า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนเล่า และถ้าพวกเราส่งคนไปเชิญมา พระองค์จะเสด็จมาหรือไม่นะคะ เจ้าลิจฉวีอีกพวกหนึ่งก็ตรัสว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้า ทรงเอ็นดูสัตว์ เหตุไรจะไม่เสด็จมาเล่า บัดนี้พระองค์ทรงประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารทรงอุปัฏฐากอยู่ เกรงว่าท้าวเธอจะไม่ให้เสด็จมานะคะ เจ้าลิจฉวีก็ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะทูลพระเจ้าพิมพิสารให้ทรงเข้าพระทัย แล้วนำพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา แล้วทรงมอบเครื่องราชบรรณาการเป็นอันมากให้แก่เจ้าลิจฉวีที่ชื่อว่ามหาลินะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสารโปรดปราน แล้วก็อำมาตย์อีกผู้หนึ่งนะคะ พร้อมด้วยกองกำลังขนาดใหญ่ให้ไปเดินทางไปยังราชสำนักของพระเจ้าพิมพิสาร โดยสั่งว่าขอท่านทูลพระเจ้าพิมพิสารให้เข้าพระทัย แล้วนำพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา ท่านมหาลิก็ได้ไปถวายเครื่องราชบรรณาการแด่พระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็แจ้งให้ทรงทราบเรื่องราวและกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดส่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมายังนครของข้าพระองค์ด้วยเถิด พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ทรงรับรองและทรงตรัสว่า พวกท่านทรงรู้เอาเองเถิดนะคะ เจ้าลิจฉวีก็ทูลว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะ แล้วก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคม แล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภัยสามอย่างเกิดขึ้นในนครของข้าพระองค์ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาไซความสวัสดีก็จะพึงมีแก่พวกข้าพระองค์พระเจ้าค่ะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพิจารณาว่า เมื่อพระองค์ตรัสรัตนสูตรในกรุงเวสาลี จักแผ่ไปแสนโกฏจักรวาล เมื่อจบพระสูตรสัตว์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน จะได้รู้ธรรม ดังนั้นแล้วก็ทรงรับนิมนต์นะคะ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงสดับข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์แล้ว โปรดให้แจ้งข่าวไปในพระนครว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์เสด็จไปกรุงเวสาลีแล้ว จึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงรับจะเสด็จไปกรุงเวสาลีหรือพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถวายพระพรมหาบพิตร ท้าวเธอก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นโปรดทรงรอจนกว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจัดแจงถนนหนทางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพระเจ้าค่ะ ต่อจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงทำพื้นที่สี่โยชน์ระหว่างกรุงราชคฤห์และแม่น้ำคงคาให้ราบเรียบนะคะ แล้วก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงเสด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งมีภิกษุห้าร้อยรูปแวดล้อมก็ทรงเสด็จออกจากเมืองกรุงราชคฤห์ ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงเอาดอกไม้ห้าสี โปรยหนทางห้าโยชน์ เพียงหัวเข่านะคะ แล้วก็ให้ยกธงผ้า หม้อน้ำและต้นกล้วยเป็นต้นให้กั้นเศวตฉัตรสองชั้นสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า ฉัตรชั้นเดียวสำหรับพระภิกษุแต่ละรูป พระองค์ก็ได้ตามเสด็จไปพร้อมด้วยข้าราชบริพาร ทรงถวายเครื่องสักการะบูชาของหอม และทรงบำเพ็ญกุศลถวายทานตลอดทาง ไปจนถึงฝั่งขวาของแม่น้ำคงคานะคะ และทรงส่งข่าวสารไปยังเมืองเวสาลีให้ทราบว่า บัดนี้พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำคงคาแล้ว ขอเจ้าลิจฉวีทุกพระองค์ตกแต่งหนทางถวายการรับเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดนะคะ เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นตกลงกันว่าจะทำการบูชาเป็นสองเท่า ก็ทำพื้นที่สามโยชน์ระหว่างกรุงเวสาลีและแม่น้ำคงคาให้เรียบร้อย ได้จัดเศวตฉัตรสี่ชั้นสำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า สำหรับพระภิกษุแต่ละรูปแต่ละรูป รูปละสองชั้นนะคะ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงทำเรือขนานสองลำ แล้วสร้างมณฑปประดับด้วยพวงดอกไม้ ปูลาดพุทธอาสน์ทำด้วยรัตนะล้วนนะคะ ณ มณฑปนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์นั้น ภิกษุห้าร้อยรูปก็ลงเรือนั่งกันตามสมควร พระเจ้าพิมพิสารทรงส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยที่พระองค์ทรงเดินลงสู่แม่น้ำคงคา จนกระทั่งถึงพระศอนะคะ พอถึงคอแล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักอยู่ณริมแม่น้ำคงคานี้ จะเฝ้ารอจนกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จกลับมาพระเจ้าข้า ฝ่ายเหล่าเทวดาเบื้องบนจนถึงอกนิฏฐภพ ได้พากันทำการบูชานาคราชทั้งหลาย มีกัมพลนาคและอัสตรนาคเป็นต้น ซึ่งอาศัยอยู่ใต้แม่น้ำคงคา ก็พากันทำการบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เสด็จไปทางแม่น้ำคงคานะคะ ระยะทางไกลประมาณโยชน์หนึ่ง ก็เข้าเขตแดนของพวกเจ้าลิชวีกรุงเวสาลี ลำดับนั้นพวกเจ้าลิชวีก็ทำการบูชาเป็นสองเท่าที่พระเจ้าพิมพิสารทรงทำการบูชา ได้ออกไปรับเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงในน้ำประมาณแค่พระศอ ขณะนั้นเองมหาเมฆมียอดคลุมด้วยความมืด มีแสงฟ้าแลบเคลื่อนตัวไปส่งเสียงคำรามคลื่นคลื่นก็ดังขึ้นทั้งสี่ทิศ ลำดับนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายกพระบาทแรกวางลงบนริมฝั่งแม่น้ำคงคา ฝนโบกขรพรรษก็โปรยเม็ดลงมา เมื่อชนเหล่าใดต้องการจะให้เปียก ชนเหล่านั้นเท่านั้นก็จะย่อมเปียก ผู้ที่ไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก ในที่ทุกแห่ง น้ำย่อมไหลไปเพียงแค่เข่า แค่ขา แค่สะเอว แค่คอ ซากศพทั้งปวงก็ถูกน้ำพัดส่งลงสู่แม่น้ำคงคา พื้นดินก็สะอาดสะอ้าน พวกเจ้าลิชวีได้กราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ทุกๆหนึ่งโยชน์ ในระหว่างทางก็ได้ถวายมหาทาน ทรงทำการบูชาเป็นทวีคูณสามวัน จึงนำเสด็จสู่กรุงเวสาลี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงกรุงเวสาลี ท้าวสักกะจอมทวยเทพ อันหมู่เทพห้อมล้อมก็เสด็จมาถึงนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยืนใกล้ประตูพระนครทรงตรัสเรียกพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงเรียนรัตนสูตรนี้ ถือเอาเครื่องประกอบพลีกรรม และเที่ยวเดินไประหว่างปราการสามชั้นแห่งกรุงเวสาลี กับพวกเจ้าลิชวีราชกุมาร ทำพระปริตรและประพรมน้ำพุทธมนต์ทั่วพระนคร ต่อจากนั้นพระอานนท์ก็ได้เรียนเอารัตนสูตร เมื่อจะกล่าวพระปริตร ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับป้องกันอุปัตถวะนะคะ จึงเอาบาตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตักน้ำมาเดินประพรมไปทั่วพระนคร เมื่อพระเถระกล่าวว่ายังกินจิ เท่านั้น พวกอมนุษย์ที่อาศัยกองขยะและที่ฝาเรือนอยู่เป็นต้น ที่ยังไม่หนีไปในตอนแรก ก็พากันหนีออกไป ทางประตูทั้งสี่ พวกอมนุษย์บางพวกก็พากันหนีออกไปทางกำแพงเมือง เมื่อพวกอมนุษย์พากันไปแล้ว อุปัทวภัยทุกอย่างก็สงบลง มหาชนต่างพากันออกมาบูชาพระเถระ ด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้นทุกอย่างนะคะ มหาชนทั้งหลายได้นำเอาของหอมทุกอย่าง ฉาบทาสันถาคาร ที่ประชุมท่ามกลางพระนคร ทำเพดานจิตด้วยรัตนะ ประดับประดาด้วยเครื่องประดับทั้งปวง ปูพุทธอาสน์ลงณที่แห่งนั้น แล้วได้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาเสด็จมา พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จสู่สันถาคารประทับนั่งเหนืออาสนะที่ปูไว้ เหล่าภิกษุสงฆ์คณะเจ้าและมนุษย์ทั้งหลายก็นั่ง ณอาสนะที่เหมาะที่ควรสำหรับตนเอง แม้ท้าวสักกะนะคะ ท้าวสักกะที่หมายถึงจอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่เราเรียกกันว่าท้าวสักกะหรือท้าวพระอินทร์เนี่ยนะคะ แม้ท้าวสักกะจอมทวยเทพก็ประทับนั่งใกล้กับเทวบริษัทในเทวโลกทั้งสอง และเทวดาท่านอื่นๆด้วย ฝ่ายพระอานนทเถระก็เที่ยวเดินไปทั่วกรุงเวสาลี ทำอารักขาแล้วก็มาพร้อมกับชาวกรุงเวสาลี นั่งณที่ควรแห่งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสรัตนสูตรนั้นแก่ทุกคน ในที่ประชุมนั้นเมื่อจบเทศนาความสวัสดีก็มีแก่ราชสกุล อุปัทวะทั้งปวงก็ระงับไป สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน ก็ได้รู้ธรรมนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรัตนสูตรซ้ำอีกในมหาสมาคมนั้น เมื่อจบเทศนาทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด สัพพะอุปัทวันตราย ภัยพิบัติสงบหายนะคะ ความสวัสดี สุขกายสุขใจแผ่ไปทั่ว พุทธเวไนยได้ศรัทธาประสาทะและเกิดความรู้ธรรมเป็นอันมาก ตั้งแต่นั้นฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารกลับอุดมเหมือนดังเดิม ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธปริตรคือรัตนสูตร เอาละค่ะ ก็เป็นอันว่าเมืองเวสาลีก็กลับมาสงบเรียบร้อยปราศจากภัยพิบัติทั้งปวงนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ดังเดิมนะคะ ด้วยการที่พระพุทธองค์ได้เสด็จมาโปรดณเมืองแห่งนั้นนะคะ ก็เป็นอันจบหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับต้นกำเนิดน้ำพระพุทธมนต์นะคะ สำหรับเรื่องต่อไปที่จะนำเสนอในคราวหน้า คงจะต้องรอไว้คราวหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะ